ครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว controller นะครับ ขนาด 1,000 วัตต์ 48 โวลต์นะครับ เป็น brushless นะครับ ใช้ควบคุมมอเตอร์ brushless 1,000 วัตต์ 48 โวลต์นะครับ ตัวนี้ เป็นมอเตอร์ speed control นะครับ ในการควบคุมมอเตอร์นะครับ ไฟเข้า 2 เส้นนะครับ ไฟเข้า 2 สายนี้นะครับ บวกลบนะครับ ผ่านเบรกเกอร์มาก่อนนะครับ ผ่านตัว magnetic หรือเบรกเกอร์นะครับ ขนาดใหญ่มาก่อน ตัวนี้ 60 โวลต์จะกินกระแสอยู่ประมาณ 50 แอมป์นะครับ 50 แอมป์ขึ้น นะครับ เราก็ควรจะใส่เบรกเกอร์ 50 แอมป์ ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะปล่อยไฟเข้ามานะครับ การปล่อยไฟเข้ามานะครับ ไฟจะคาแช่อยู่ที่ 2 สายนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์กุญแจนะครับ ต่อสวิตช์กุญแจกับไฟบวกนะครับ จะทำให้กล่องทำงานนะครับ พอกล่องทำงานปุ๊บไฟก็จะออกมาทาง 2 เส้นนี้นะครับ 3 เส้นนี้ 3 เส้นนี้ก็จะทำงานด้วยการ สั่งงานจากตัวท้ายมอเตอร์มานะครับ มาเข้าชุดนี้นะครับ ท้ายมอเตอร์จะปล่อยไฟมาเข้าชุดนี้เพื่อปรับองศาในการปล่อยไฟไปให้ตัว main หลัก 3 เส้นนี้นะครับ ตัวนี้จะทำงานร่วมกันนะครับ การทำงานได้ก็จะต้องมีตัวนี้นะครับคันเร่งสายคันเร่ง สายในการปล่อยไฟเข้าไปนะครับ ปล่อยไฟเข้าไปเพื่อจะไปบังคับให้ตัว control รับสัญญาณมาแล้วก็ปล่อยไฟไปปรับองศา 120 องศาให้กับตัวมอเตอร์นะครับ พอมอเตอร์หมุนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเร่งเบาไฟเข้าไปทำให้มอเตอร์หมุนเร็วหมุนช้านะครับ สายชุดนี้ก็จะเป็นสาย เรียกว่าเป็น ชุดคุม เกี่ยวกับความเร็วรอบนะครับ แจ้งความเร็วรอบ เข้าไปยังมิเตอร์นะครับ แต่เราไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ส่วนมากเราก็จะไปใช้ที่ห้ามล้อหรือที่ล้อนะครับ ในการวัดความเร็ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบรกนะครับ ตัวนี้มีเบรกแล้วก็ถอยหลังนะครับ เบรกกับถอยหลังนะครับ เบรก ถอยหลัง อันนี้จะเป็นเบรกอย่างเดียวนะครับ เราก็เอาชุดนี้มาให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานสำหรับ ท่านที่มีมอเตอร์อยู่แล้วเป็นมอเตอร์ brushless star นะครับ ท่านก็เอาตัวนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ ขนาด 1,000 วัตต์ 48 โวลต์